สวัสดีครับ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับยังอยู่กับผม Mister แห้วครับก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลที่มีในแต่ละวัน คืนนี้ครับคืนวันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับยังมีการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกเตะกันอีกหนึ่งคู่นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงครับยอดทีมจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตัวเต็งจากเกาะอังกฤษนะครับไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับสำหรับทางด้านของรองแชมป์เก่านะครับเกมนี้เล่นในปาร์คเดอแปงครับในกรุงปารีสนะครับเปเชกุนซือมาริซิโอโปเชติโนได้ผู้เล่นคนสำคัญสำคัญที่มีการบาดเจ็บก่อนหน้านี้กลับมาช่วยทีมแล้วนะครับมาคินยอสครับปราการหลังทีมชาติบราซิลครับก็กลับมาค้ำแนวรับได้ตามปกติขณะที่มาโกแวรัตติครับก็จะขับเคลื่อนเกมแดนกลางนะครับหายไปนานมากครับแวรัตติก็จะมาประสานงานกับเนย์มาร์อังเคลดิมาเรียนะครับคอยที่จะปั้นบอลให้กับคีเลียนเอ็มบัปเป้พูดถึงเอ็มบัปเป้ครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในเกมที่เปเชบุกไปเอาชนะเม็ดสามประตูต่อหนึ่งปรากฏว่าเอ็มบัปเป้มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับแต่ว่านัดนี้ซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติฝรั่งเศสไม่น่าจะพลาดการลงสนามนะครับขณะที่ปราการด่านสุดท้ายก็ยังใช้เคเลอร์นาบาสนะครับนี่ก็เพิ่งจะฉลองการต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็ถือว่าสภาพทีมค่อนข้างจะพร้อมเลยครับเปเชในเกมนี้ไปดูทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้กันบ้างครับทางด้านของซิตี้เพิ่งจะได้กำลังใจมามหาศาลเลยนะครับจากการที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาและก็ลูกทีมครองแชมป์คาราบาวคัพได้เป็นสมัยที่สี่ติดต่อกันครับหลังจากที่บทเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับก็เกมนี้กลับมามีสมาธิเต็มที่เลยนะครับในการพบกับทางด้านของปารีสแซงต์แชร์กแมง เรือใบสีฟ้าครับเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับสามารถที่จะจัดทีมชุดใหญ่ได้เต็มที่ครับเป๊ปกวาร์ดิโอลาก็จะมีการ rotation ผู้เล่นตามสไตล์ของเขาเลยครับปราการด่านสุดท้ายครับก็จะกลับมาใช้เอเดสันนะครับในทวารทีมชาติบราซิลลงเฝ้าเสาครับแนวรับจอห์นสโตนก็จะมาแทนที่อเมริกลาป็อกฮีโร่จากศึกคาราบาวคัพเลยครับแดนกลางน่าสนใจเลยครับทางด้านของอิลคายกุนโดกันครับเควินเดบรอยรวมถึงโรดี้นะครับก็จะกลับมาประสานงานกันโรดี้นี่ก็จะลงสนามแทนเฟร์นันดินโญ่นะครับขณะที่แนวรุกแบร์นาโดซิลวาก็จะเป็นอาวุธลับในแผงแดนหน้าของทางด้านซิตี้นะครับในเกมนี้ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นแทนทางด้านของราฮิมสเตอร์ลิงครับเพื่อที่จะสอบประสานงานกันกับริยาดมาเลสและก็ฟิลโฟเดนนี่ถือว่าเป็นคู่เอกของการแข่งขันรอบรองชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ว่าได้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต้องมาดูกันแหละครับว่าคู่นี้ผลการแข่งขันจะออกมาในรูปแบบไหนแต่ตามทัศนะของผมมองแล้วแมนซิตี้มาเยือนถูกยกให้เป็นต่อเปเชแบบนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นการไม่ให้เกียรติทางด้านของรองแชมป์เก่าไปสักหน่อยนะครับเปเชเป็นทีมที่ประเภทถอยหลังไม่เป็นเหมือนการเล่นในบ้านและการใช้ทางด้านของเอ็มบัปเป้ยืนเป็นหัวหอกตัวเป้า น่าจะกดแนวรับของซิตี้ไม่ให้ดันเกมขึ้นมาได้สูงเลยครับ ก็มีโอกาสเลยนะครับที่คู่นี้จะจบลงด้วยผลเสมอเหมือนกับคู่แรกที่เจอกันระหว่างเรอัลมาดริดกับเชลซีแต่ว่าต่างกันนิดหน่อยตรงที่ทั้งเปแอสเชและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นสองทีมที่มีเกมรุกร้อนแรงจริงๆครับมีโอกาสที่จะเสมอกันไปแบบสกอร์ออกมาสูงก็ได้ครับก็อย่าลืมนะครับฝากแฟนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับพบกับทัศนวิเคราะห์วิจารณ์การแข่งขันฟุตบอลที่มีในแต่ละวันครับรวมถึงติดตามข่าวสารข้อมูลเรื่องราวในวงการลูกหนังทั่วโลกในทุกๆวันได้ครับที่ Football Ringside ใกล้ชิดกว่าใครในเรื่องฟุตบอลครับ